ภาคนะครับ อ่าโอเค บันทึกเรียบร้อย ผมแชร์ทั้งหน้าจอนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ในการเก็บข้อมูลสำหรับแบบสอบถามที่เป็นแยกส่วนเตรียมข้อมูลไว้นะครับ ถ้าเรารู้ว่า Google Form นะครับ มันมี Google Form หลายแบบมากนะครับ เป็นแบบสอบถามแบบประเมินแบบออกตั๋วแผนงานหลักสูตรแล้วก็ก็ตามนะครับ เราเปิดมาใหม่เลยนะครับ เราจะเก็บแบบสอบถามที่เป็นข้อมูลประชากรหรือข้อมูลเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่มีข้อมูลเยอะๆที่เตรียมข้อมูลไว้แล้วครับ โดยที่ไม่ต้องให้เขาพิมพ์เองครับ โดยที่เขาไม่ต้องพิมพ์เองนะ ก็คือการรับข้อมูลที่แบบว่าถูกต้องและแม่นยำ บางคนจะเขียนตำบลทับมาอย่างเงี้ย บางคนเขียนทะมาอย่างเงี้ย แบบไม่มีใบไม้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงนะ บางทีพิมพ์มาผิด หรือว่าอะไรก็ตามให้เขาเลือกนะครับ ไม่รู้คนเคยเคยทำหรือเปล่านะ ก็จะมีมาให้เสร็จเลยครับ มีชื่อแบบฟอร์มนะครับ แบบสำรวจอะไรก็ว่าไปครับ แบบสำรวจ ภูมิลำเนาอ่ะนะครับ แบบสำรวจ สำรวจนะครับ ภูมิลำเนาบ้านเราแล้วกันนะครับ นี่ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ สมมุติว่าใส่ชื่อเลยครับ ชื่อสกุล ส่วนใหญ่เราก็จะเก็บอย่างนี้นะ ชื่อสกุล ใส่แบบสั้นๆนะครับ เบอร์นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์ติดต่อ ส่วนใหญ่ก็จะมีให้ตอบสั้นๆ พวกนี้มันเตรียมข้อมูลไว้ไม่ได้นะครับ แบบที่สองครับ ก็คือต้องการเตรียมข้อมูลว่าอยากให้เขารู้ว่าเขาอยู่จังหวัดไหนนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับ กดเข้าไปครับ สมมติว่าใส่จังหวัดครับ ใส่จังหวัด ตัวนี้สำคัญครับ มันคือว่าเลื่อนลงครับ เลื่อนลงครับ ถ้าเลื่อนลงแบบนี้สมมุตินะ ดูนะ เลื่อนลงจังหวัดครับ ระยอง จันทบุรีนะครับ ถูกไหมเนี่ยผมเขียนถูกไหมเนี่ย
มีมีนอนหนูด้วยครับอาจารย์
ใช่ไหม
เออไม่ไม่ครับนอนนอนนอนหนูตรง
จันทบุรี เฮ้ย โทษที
ข้างหน้าทอทอทหาร
นี่มันผิดที่นะ อ่า นี่นะครับ จันทบุรีตราดนะครับ คิดดูครับ คุณทำทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ นะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะ ถ้าเป็นเลื่อนลงอะเนาะนะครับ แต่มันก็ มันก็จะช่วยได้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งครับ เราสามารถที่จะ สมมุติคุณเลือกแบบนี้แล้วนะครับ แบบเลื่อนลงแบบนี้นะครับ ถ้าคุณพิมพ์ไปเลยเนี่ย เขาไม่สามารถไปเลือกตำบลอำเภอได้เลยนะ ถ้าคุณเลือกแบบนี้เสร็จปุ๊บ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด คุณสามารถเอาจังหวัดมาเรียงเลย ดูนี้นะครับ รายชื่อนะครับเอาแบบใหญ่เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ รายชื่อจังหวัดเรียงตามประเทศไทย แบบนี้ นะครับเห็นไหม นะครับ แบบนี้ไปเลยครับ แต่จริงๆมันสามารถเรียงตามตัวอักษร นะครับเรียงตามตัวอักษร แบบนี้ครับเห็นไหมครับ มันจะได้แบบนี้มาแต่เวลาพอแบบนี้เสร็จปุ๊บมันจะก๊อปมันจะติด อันอื่นมาด้วยนะครับต้องเป็น Word ที่เป็นเรียงตามตัวอักษรที่เป็นแบบว่า โดยที่ไม่ต้องก๊อปติดอย่างอื่นมาครับ แบบนึงนะ ไว้ไหนวะเนี่ย มันจะเป็นยาวเลยครับ ติดอยู่ดีอันนี้ครับ <coughs> สมมุติว่ามีมาเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยว แป๊บนึงนะ อ่านี่นี่นี่ สมมติว่าเขาเรียงแบบนี้ครับเรียงแบบนี้นะ เอาแค่นี้ก่อนก๊อปมาสมมติเรียงตามจังหวัดตามเรียงนะครับ คุณก็ นี่เลยครับคุณลบทิ้งอันนี้ก่อน ลบตัวนี้ก่อนครับมันจะได้ย่นเวลามากยิ่งขึ้น วางเห็นไหมครับมันจะมาหมดเลยนะ แต่ช่วยเอาเลขออกครับไม่ต้องเอา เลขใส่ครับเอาแค่จังหวัดอย่างเดียว นี้ในกรณีที่จังหวัดนะแต่เวลามันทำ เสร็จทีเดียวนะครับมันสามารถเอาไปแปลงเป็นอย่างอื่นได้นะมันก๊อปสำเนาฟอร์มได้นะครับถ้าคุณเลือกฟอร์มแบบนี้คุณทำเสร็จตั้งแต่ทีแรกนะจังหวัดนะเก็บภูมิลำเนาอย่างเงี้ย พอได้แบบนี้เสร็จไปดูที่ว่าหน้าตามเป็นยังไงครับ เห็นไหม มันจะเลื่อนนะครับ แบบนี้ให้ กดจริงๆมันส่งได้เลยนะแบบนี้นะเชียงรายนะครับแต่อย่าลืมว่าในตัวจังหวัดเนี่ยมันมีตัวอะไรครับอีก มันมีอำเภอใช่ไหม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีอำเภอครับ ดังนั้นเราต้องไปเพิ่มส่วนครับ ประเด็นคือเราต้องไปเพิ่มส่วนของจังหวัดเชียงรายส่วนของเชียงใหม่นะครับในกรณีที่เป็นจังหวัดนะครับ เสร็จปุ๊บเพิ่มส่วนเห็นตัวนี้ไหมครับสองชั้นนะเพิ่มส่วน อันนี้ครับ เพิ่มส่วนจังหวัด เอาเชียงรายก่อน อ่าเพิ่มส่วนครับ ได้แล้วเพิ่มส่วนที่สองคือเชียงราย นะครับ พอเชียงรายเสร็จกดเพิ่มครับกดเครื่องหมายบวกนะครับที่นี้มันจะเพิ่มมาให้นะ เชียงรายครับ มีกี่ตำบล นี่ครับตำบลเชียงราย มีกี่ตำบลครับดูนะครับ เห็นไหมครับเวียง เดี๋ยว มันชอบก๊อปมาแบบนี้เนาะ อ่านะครับ สิบแปดอำเภอ ร้อย อำเภอนี้เยอะนะอันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะเดี๋ยวจะให้ทำโจทย์ง่ายๆนะครับไม่ต้องกลัว ตำบลอ่าเอานี้ไป นะครับ เสร็จปุ๊บก๊อปวางสังเกตว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะมาอย่างนี้นะ ต้องคัดนะครับคัดวาง คัดระวางนะครับถ้าเป็นกรณีที่เป็นแนวนอนนะ นะครับ ทำให้ดูอย่างรวดเร็วเนาะว่า มันคัดวางยังไงนะครับถ้าเกิดเป็นแนวนอนแต่ถ้าเกิดมันเรียงแบบตรงแบบที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ นะครับ มันจะง่ายมันจะก๊อปมันจะวางปุ๊บเดียวยาวลงมาเลยนะครับถ้าแบบนี้นี่ ยากหน่อยเราต้องคัดหลายรอบ นะครับ อันนี้ในกรณีที่เป็นเขตข้อมูลที่เป็นค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือระดับประเทศอ่ะ มันก็จะใช้เวลาในการ เขียนนะครับในการเขียนค่อนข้างนาน นะครับ แต่พอมันทำเสร็จปุ๊บคุณสามารถ เอาไปใช้ได้ทุกงานนะครับ คุณก๊อปสำเนาไปเลยครับจะเก็บข้อมูลประเทศนะครับ ใช้เวลานานแต่ว่า ใช้ได้จริงนะครับ สำหรับการเก็บข้อมูลที่เป็น ภูมิลำเนาแต่ ถ้าอย่างเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บจังหวัดหรอกครับ ทำแค่เก็บตำบลก็พอ แบบสอบถามที่เป็นตำบลนะครับระยองไม่ต้องเอาใส่ เอาแค่อำเภอนะครับ อำเภอเมืองอย่างเงี้ย นะครับเพราะเราส่วนใหญ่เราจะอยู่แค่อำเภอเนาะ ตำบลอย่างเงี้ยอันนี้มันเก็บทั้งประเทศ ผมเลยทำให้เห็นภาพว่า ยิ่งประเทศก็ยังมีตำบลเยอะแยะมากมาย ลองมาดูครับผมเดี๋ยวผมค่อยลบนะ ลองไปดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรใส่ชื่อคุณครับ เบอร์โทรติดต่อจังหวัดเมื่อกี้ผมใส่อะไรไปครับเชียงรายใช่ไหม เชียงราย
ใช่ครับ
ถัดไป มันมาแบบนี้หมดเลยสังเกตไหมครับ มันเปลืองพื้นที่มากๆมันเปลืองพื้นที่มากๆเราจะไม่ทำครับเราจะทำแบบนี้ครับ จะใช้เลื่อนลง นะครับแล้วก็ แบบนี้นะ ตรงนี้ครับ ต้องเลื่อนมาตรงนี้นะที่เป็นจุดสามจุดข้างล่างเนี่ยครับ จุดสามจุดข้างล่างเนี่ยนะครับ แล้วก็ นี่นะนี่นะโทษทีนะ ไปที่จังหวัดก่อนนะไปที่นี้ก่อนนะ นี่นะครับ ไปที่จังหวัดอันแรกก่อนนะอันแรกก่อนนะครับจังหวัดนะ ไปที่ยังส่วนในระบุคำตอบ เชียงรายอยู่ส่วนที่ไหนครับ สอง ไปที่ส่วนที่ สองจังหวัดเชียงราย อ่านะครับดูนะปึ๊บ เชียงรายนะ นะครับเชียงรายถัดไป เห็นไหมครับ มาแล้วนะ แต่อันนี้ นะครับ อันนี้นะครับมันเลือกเป็นหลายตัวไว้ต้องเป็นอะไรครับ เลื่อนลงนะครับเลื่อนลงนะ ดูอีกครั้งหนึ่ง ใส่ชื่อคุณ อะไรก็ว่าไปนะครับจังหวัดเชียงรายถัดไปครับ เห็นไหม จริงๆตรงนี้ต้องใส่เป็นตำบล อ่าดูนะ ตำบลนะครับ ใส่ชื่อนะครับจังหวัดเชียงรายอันอื่นยังไม่ต้องสนใจทำอันเดียวให้ได้ก่อนถัดไปปุ๊บ ตำบลเห็นไหมครับ ผมใส่หัวที่เป็นจังหวัดเชียงรายอยู่นะ แล้วก็เลือกตำบล นะครับ เลือกอะไรครับ พออันนี้ เสร็จปุ๊บส่งจริงๆมันสามารถถัดไปได้อีกนะครับเพราะยังไม่มีส่วนที่สาม เข้าใจไหมครับอันนี้มันจะใหญ่หน่อยนะเพราะว่า มันเป็นจากประเทศ อันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่าถ้าอยากให้ระบุไปส่วนไหนอีกนะครับ ก็สามารถสร้างส่วนมาอีกนะครับสร้างส่วนมาได้อีกครับเนี่ยครับ สร้างส่วนมาได้อีกแต่อันเนี้ย มันเป็นประเทศมันเลยมีหลายตำบล โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราทำอำเภอเมืองผมทำเตรียมไว้แล้วนะครับ อ่านี่นะครับ แบบฟอร์มนะครับให้ดูนะอันนี้ทำเป็นตัวอย่างนะแบบฟอร์ม เช็คนะครับเช็ค เรียกว่าอะไรเช็คที่ ที่อยู่อาศัย อาศัย ของนักเรียนอ่าเอาง่ายๆนะชื่อ จังหวัด เราอยู่จังหวัดระยองเลยแหละเราไม่ต้องสนใจนะครับเราหาอยู่อำเภอก่อน ผมใส่อำเภอเมืองไว้ ไปยังส่วนที่อำเภอเมืองเห็นไหม นะครับ อำเภอเมืองมีสองผมเพิ่มไว้สองอันนะ ลองไปดูครับ ชื่ออะไร อำเภอเมืองเห็นไหม มีบ้านฉางบ้านฉางผมยังไม่ได้ใส่ไว้ผมใส่อำเภอเมืองถัดไป อำเภอเมืองอยู่อำเภออะไรครับ เห็นไหม เราก็ไปใช้เอ็นตัวอำเภอเมืองเนี่ยครับเป็นระบบเป็นอะไรครับ เลื่อนลง อ่ากด เอฟ ห้า ดูครับ ชื่อนี้ อำเภอเมืองถัดไป เห็นไหมครับคือการเก็บข้อมูลโดยที่ใช้ฐานข้อมูลไว้ให้เขาเลือกไว้แล้ว มันต่างจากที่ให้เขากรอกเองนะถ้าเขากรอกเองก็คือมีโอกาสผิดพลาดใช่ไหม เพราะ Database ความผิดพลาดถือว่าเป็นหนึ่งในการกรอกข้อมูลอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราฟิกให้เขาเลือกข้อมูลไว้หรือว่าเก็บฐานข้อมูลสักอย่างหนึ่งอะออกแบบฐานข้อมูลนะนะ ถ้าเราฟิกให้เขาเลือกที่เรา วางไว้อะครับมันจะโอกาสผิดพลาดสูงมาก เอ้ยโอกาสผิดพลาดน้อยมากแต่ถ้าเกิดเขาให้กรอกเองอะครับ โอ้โหไม่รู้พิมพ์อะไรมาเผลอๆพิมพ์ภาษาอังกฤษด้วยพิมพ์แหลกไปหมดเลยทีนี้นะครับดังนั้นการเก็บฐานข้อมูล นะครับแนะนำให้ทำแบบนี้ครับที่เตรียมไว้ นะครับ เข้าใจไหมเอ่ย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่ามีใครไม่เข้าใจตรงนี้ไหมครับ ตรงเรื่องเกี่ยวกับทำส่วน คือถ้าเราได้ได้ตัวที่เป็น ตัวอำเภอนะครับอำเภอนะครับ อันนี้เป็นอำเภอ ในจังหวัดนะครับ อำเภอนะครับในจังหวัด ระยองนะครับลองไปดูครับ นะเนี่ยอำเภอไหนเลือกเลยครับ แต่ผมใส่มาแค่สามอันไง แต่ส่วนใน part ที่เราจะเพิ่มเข้าไปเนี่ยครับ เราต้องเข้าใจว่าทำอำเภอเมืองเสร็จปุ๊บ บ้านฉางก็ไปที่ส่วนที่สามอ่ะผมจะเพิ่มบ้านฉางนะเดี๋ยวใครอยู่บ้านฉางบอกผมทีนะครับว่า เพิ่มส่วน นี่ อำเภอ บ้าน ฉาง นะครับ อำเภอบ้านฉางเสร็จปุ๊บเพิ่มตัวนี้ครับ อำเภอบ้านฉางมีอะไรบ้างครับ ใครอยู่อำเภอบ้านฉางมีตำบลอะไรบ้างครับ
ตำบลพาราค่ะอาจารย์
ลาเขียนยังไงเนี่ย ถูกไหมเดี๋ยวเดี๋ยว นะ เลื่อนลง พลา ถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
มีอะไรอีกพลาแล้วมีอะไรอีก
บ้านบ้านฉางค่ะอาจารย์ตำบลบ้านฉาง
บ้านฉางธนชัยอยู่บ้านฉางใช่ไหม ตำบลบ้านฉางตำบลนะ เดี๋ยวคนจะงงนะเฮ้ยมันมีอำเภอบ้านฉางก็หรอ ตำบล บ้านฉางนะ ตำบลเขียนแบบนี้ไปก็ดีนะเนี่ยมันจะได้ง่าย มีตำบลอะไรไหมหรือมีแค่สองตำบลเนี่ย มีไหมบางคนบอกเฮ้ยไม่รู้ว่าอยู่แค่ตำบลเดียว ไม่เคยรู้ตำบลใครเลย เดี๋ยว ดูบ้านฉางดิ อ่าสำนักท้อน มีสามตำบลเองอะอำเภอเนี้ย นี่สำนักท้อน นี่วัยรุ่นหมู่แปด ไปดูครับว่าเราใส่ไปแล้ว บ้านฉางถัดไป เห็นไหม เห็นไหมครับ มีมาให้เราเลือกแล้ว อ่าแสดงว่าเราทำถูกแล้วบ้านฉางเห็นไหมครับ นี่อำเภอ อันนี้ส่วนที่เท่าไหร่ส่วนที่สามนะนะครับส่วนสองจากสามนะครับ เราก็ไปที่บ้านฉางเลยครับ นี่เห็นไหมมันมีชื่อไว้เสร็จเลยนะ ปึ๊บ นี่ กดบูดูครับ เห็นไหมครับ นี่บ้านฉาง เลือก ไปที่บ้านฉางถัดไป มันก็จะมาโผล่อันนี้ให้ครับ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกที่เป็น อำเภอเมือง ถัดไปมันก็จะมาโผล่ที่ท่าประดู่ เข้าใจไหม เงียบกิ๊บ
เข้าใจค่ะ
โอเคมีใครไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับ สำหรับการเก็บข้อมูล มีไหม ใครไม่มีคอมพิวเตอร์บ้างครับ ใครไม่มีคอมพิวเตอร์บ้าง โทรศัพท์ผมไม่ได้ทำครับ งานนี้นะครับ งานนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับ งานสุดท้ายนะถ้าใครไม่มีคอม มามาทำที่โรงเรียนก็ได้นะ ใครผมว่าเมื่อวานเห็นผมเห็นใครไม่รู้มาเต็มเลยสลายุทธไหม ใช่ไหมใครเหลือเกินไม่รู้
อ่าครับมาทำโครงการครับเมื่อวานครับ
นะครับ อ่าใครที่มาทำโครงการนะครับอันนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับมาทำที่โรงเรียนได้นะครับผมเห็นมีนักเรียนหลายคนเหมือนกันนะครับมาทำที่โรงเรียนแล้วมาโรงเรียนบ้างแล้วนะครับ ใครที่ไม่มีคอมเนาะนะครับ แต่ผมว่าใช้เวลาแค่ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เนาะ ใครไม่สะดวกบ้างครับใครไม่สะดวกมาบ้าง หรือใครไม่สะดวกทำบ้าง มีไหม มีไหมเอ่ย แต่จริงๆอ่ะทำกับโทรศัพท์ก็ได้นะแต่จะปวดนิ้วนิดนึง เพราะมันเป็น ระดับตำบลนะเนาะนะครับ อ่าโอเคครับแสดงว่าทุกคนไม่ไม่ขัดข้องนะครับอันนี้เป็นงานสุดท้ายนะครับเป็นงานที่ทำเกี่ยวกับคอมนะครับผมไม่ได้ทำจับคู่กับใครนะผมอยากให้เราลองลองทำดูนะครับว่าเก็บข้อมูลนะครับเป็นเก็บข้อมูลแบบนี้เลยครับ ข้อมูลแบบนี้ครับ เช็คที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ชื่อสกุล เอาแค่อำเภอแล้วก็ไปตำบล โอเคไหมครับ ไปชื่อไปตำบล สามอันพอนะครับ เช่นเลือกอำเภอเมืองไปอำโทษทีครับเรียกอำเภอเมืองแล้วไปตำบล ไม่ต้องเอาถึงขนาดหมู่บ้านครับ โอเคไหมครับ โอเคไหม เอาแค่นี้พอ เลือกอำเภอแล้วก็ไปตำบล แค่นี้พอครับ ไม่ต้องเอาถึงขนาดแบบว่าเออ หมู่บ้านอะไรว่าไม่ต้องเอาหายาก หมู่บ้านระยองเยอะครับ เอาแค่นี้พอแล้วสุดท้าย นะครับการเก็บข้อมูลโดยที่เอาชื่อนามสกุลแค่ฟอร์มเปล่าๆครับไม่ต้องเก็บจริงนะครับแค่อยากให้รู้ว่าเราทำจากแยกส่วนได้นะครับ ให้เราทำแยกส่วนได้นะ มีใครสงสัยตรงไหนไหมครับ ส่งเมื่อไหร่นะครับสอบ สอบวัน สัปดาห์หน้าเนาะ สอบสัปดาห์หน้าเสร็จนะครับสอบส่งได้เลยครับ ส่งก็คือเอามาไว้ในไดรฟ์เหมือนเดิมแหละครับ โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ครับเอามาไว้ในไดรฟ์เหมือนเดิมนะสร้างโฟลเดอร์มาว่า form database ครับ form database ครับ โอเค
อาจารย์คลิปวิดีโอนี้อาจารย์จะเอาไปลง YouTube ใช่ไหมคะ
อันนี้ต้องลงครับเดี๋ยวผมจะส่งให้
โอเคค่ะ
รอสักสามสิบนาที
เพราะหนูจะไปดูย้อนหลัง
ได้ได้ครับโอเคครับ
ค่ะ
มีใครมีใครถามไหมผมจะหยุดบันทึกแล้วเดี๋ยวมันวิดีโอมันเยอะเกิน โอเคนะไม่มีเนาะ เดี๋ยวเปิดกล้องให้ผมหน่อยนะครับ